เก็บกันให้เป็นที่ เก็บเอาไว้ตรงนี้ เก็บกันให้เป็นที่ ดินสอฉันเก็บไว้ที่เดิม หนังสือฉันเก็บไว้ที่เดิม เก็บเอาไว้ตรงนี้ เก็บกันให้เป็นที่ ยางลบฉันเก็บไว้ที่เดิม ไม้บรรทัดฉันเก็บไว้ที่เดิม เก็บเอาไว้ตรงนี้ เก็บกันให้เป็นที่ สีของฉันเก็บไว้ที่เดิม ของเล่นฉันเก็บไว้ที่เดิม เก็บเก็บเก็บพวกเรามาเก็บ เก็บเก็บเก็บให้เป็นระเบียบ ของของเราหาง่ายกว่าเดิม ของของเราหาง่ายกว่าเดิม เก็บเอาไว้ตรงนี้ เก็บกันให้เป็นที่ ดินสอฉันเก็บไว้ที่เดิม หนังสือฉันเก็บไว้ที่เดิม เก็บเอาไว้ตรงนี้ เก็บกันให้เป็นที่ ยางลบฉันเก็บไว้ที่เดิม ไม้บรรทัดฉันเก็บไว้ที่เดิม เก็บเอาไว้ตรงนี้ เก็บกันให้เป็นที่ สีของฉันเก็บไว้ที่เดิม ของเล่นฉันเก็บไว้ที่เดิม เก็บเก็บเก็บพวกเรามาเก็บ เก็บเก็บเก็บให้เป็นระเบียบ ของของเราหาง่ายกว่าเดิม ของของเราหาง่ายกว่าเดิม